วันนี้นัดหมอฟันอีกแล้ว ไป เพิ่งเรียกรถไปนะครับกำลังจะไป บี ไอ ดี ซี อีกรอบนะครับ วันนี้เหมือนว่าจะไป consult ก่อนนะครับ ก่อนที่จะครอบฟันหลังจากครั้งที่แล้วที่ มีการ อุดฟันชั่วคราวไปนะครับวันนี้รถมา ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นรถก่อน แล้วก็เจอกันที่ บี ไอ ดี ซี ครับ ต้องไปอีกประมาณสองวันนะครับ ในใบนัดเนี่ยวันนี้ น่าจะแค่ consult เฉยๆ แล้วก็ วันเสาร์หน้า น่าจะได้ครอบฟันแล้วครับ หวังว่า ถึงแล้วนะครับที่เดิม บี ไอ ดี ซี ที่นี่นะครับ สำหรับ มาตรการในช่วงโควิดนะครับ ก็ดีมากเลยก็จะมีจุดคัดกรองข้างหน้านะครับก่อนที่เราจะเข้าไปรับบริการด้านใน นะครับ มาถึงก็ วัดความดันเล็กน้อยแล้วก็ มีการสอบถามว่า ในช่วงที่ผ่านมา มีความเสี่ยง ที่ไปคอนแทคกับผู้ป่วยบ้างหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับจะเป็นแค่การ consult ถ้ามีโอกาสนะครับจะขอคุณหมอ ถ่ายตอนที่คุณหมอให้คำแนะนำด้วยนะครับถึงแล้วอ่ะ
อ๋อครับก็เดี๋ยวตอนที่รักษารากฟันเสร็จแล้วอะครับเราก็แนะนำให้ทำตัวใส่เดือยแล้วก็ทำครอบอะนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ตรงมาตรงไปส่วนซี่ข้างๆเนี่ยคงแนะนำอุดด้วยเพราะมีฟันผุนะครับ
คุณหมอแจ้งว่าจริงๆมีฟันผุอยู่ใกล้ๆกับฟันที่ซี่ที่ ผมกำลังรักษารากฟันอยู่นะครับซึ่งในที่สุด คุณหมอก็แนะนำให้รักษารากฟันแล้วก็ครอบฟันอะไรให้เสร็จก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ฟันที่ผุที่ติดกันซี่ที่ติดกันก็อาจจะต้องมาอุดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็แค่นี้สบายๆชิล วันเสาร์ ก็จะเข้ามารักษารากฟันต่อแล้วก็ ทำการครอบฟันในวันเดียวกันเลย ส่วนจะ อุดฟันซี่ที่ติดกันหรือเปล่าเดี๋ยวดูในคลิปต่อไป ค่อยว่ากัน